เราเราได้ได้ตรวจสอบตรวจเช็คกันนะคะว่าทำอะไรได้บ้างเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของอุยกูร์คือเรื่องที่การที่เข้าเข้าประเทศมาแบบผิดกฎหมายใช่ไหมคะแล้วก็อยู่ที่ไทยเนี่ยติดคุกที่ไทยเนี่ยสิบเอ็ดปีแล้วในเรื่องของการเข้าประเทศผิดกฎหมายนะคะนั่นก็คือการ ลงโทษที่ที่นานแล้วสิบเอ็ดปีที่ผ่านที่ผ่านมาค่ะก็ได้เช็คข้อมูลเรียบร้อยนะคะก็คือไม่ยังไม่เคยมีประเทศไหน ประเทศที่สามนะคะที่จะขอรับตัว เขาเหล่านั้นเพื่อจะไปอยู่ในประเทศนั้นๆเลยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ย ทางประเทศจีนเขาก็ติดต่อมาแล้วก็ มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นคนจีนนะคะจริงๆถ้าเป็นเรื่องของประเทศอื่นๆเนี่ย เอ่อเมื่อเมื่อเมื่อมายืนยันได้ว่าเป็นประเทศไหนก็ต้องส่งกลับประเทศนั้นนะคะเราก็ไม่ได้ทำผิดกฎสหประชาชาติหรือว่ากฎสิทธิมนุษยชนแต่อย่างใดนะคะแล้วก็การที่เราจะไปเราทราบดีเรื่องสิทธิมนุษยชนการที่เขามาอยู่ที่นี่สิบเอ็ดปีเนี่ยมันก็เป็นการละเมิดสิทธิอยู่แล้วว่าเขาก็ถูกกักขังในการที่ เข้าเมืองผิดกฎหมายมาสิบเอ็ดปีแล้วแต่ตอนนี้ค่ะเราก็ได้คุยกับทางการจีนแล้วแล้วจีนเนี่ยมีการยืนยัน อย่างเป็นทางการนะคะเรื่องว่า ถ้าเราส่งตัวอุยกูร์กลับไปเนี่ยเขาจะไม่ต้องถูกดำเนินคดีแล้วนะคะไม่ต้องมีการสอบสวนอะไรแล้วก็สามารถกลับเข้าไปอยู่กับครอบครัวในสังคมได้นะคะอันนี้แน่นอนว่ารัฐบาลกับรัฐบาลคุยกัน มามาสักพักนะคะแล้วก็เมื่อถูกมีการจัดการที่ดีของทั้งสองประเทศก็จะสามารถทำให้ชีวิตของเขาเหล่านั้นปลอดภัยได้นะคะสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต อาจจะมีการจัดการที่ที่ไม่ ที่อาจจะผิดพลาดอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่า ครั้งนี้เนี่ยเราคุยกันแล้วก็ตัวดิฉันเองที่ไป Official Visit ที่เมืองจีนนะคะก็ได้คุยกับผู้นำในหลายๆระดับแม้กระทั่งรัฐมนตรีด้วยนะคะที่ที่เห็นนั่นคือสามระดับที่คุยแต่พอไปนั่งทานข้าวเนี่ยก็ได้ทั้งคุยกับรัฐมนตรีความมั่นคงทั้งอะไรคุยด้วยตัวเองนะคะแล้วก็เขาก็ยืนยันแล้วดิฉันคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาได้ให้คำมั่นสัญญากับทางไทยแล้วว่าทุกคนที่กลับไปจะปลอดภัยนะคะอันนี้ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่ทำการส่งแน่นอนถ้าไม่ได้รับการยืนยันแบบนี้นะคะเป็นการยืนยันที่ เราต้องประสานกันนะคะแล้วก็ทางกระทรวงต่างประเทศก็ประสานแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ให้ smooth ที่สุดก็น่าจะได้เห็นรูปอยู่แล้วว่ากลับไปเนี่ยได้ได้สู่อ้อมกอดครอบครัวนะคะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็จากนี้เนี่ยทางการจีนก็ยังอนุญาตให้ให้ทางประเทศไทยเนี่ยสามารถ บินไปเพื่อเยี่ยมหรือเพื่อสอบถามได้ว่าอุยกูร์ที่กลับไปแล้วเนี่ยยัง มีความเป็นอยู่มีชีวิตที่ดีไหมนะคะเขาเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นตรงนี้กับเราเลยนะคะเพราะว่าพอ process มันมาถึงแบบนี้แล้วเนี่ย มันเราส่งไปเนี่ยเราเราไม่มีทางส่งไปโดยที่คิดว่าส่งไปแล้วไม่ทราบว่าเขาจะเป็นตายร้ายดียังไงนะคะอย่างนั้นเราไม่ทำแน่เราเราเน้นเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอเรามีความชัวร์เรื่องนี้เราถึงได้ดำเนินการค่ะ
พอพอพอถึงการที่บอกว่า คือการส่งตัวอุยกูร์ไปครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการแลกเปลี่ยนทางการค้ากับทางจีนท่านนายก
ไม่มีเลยค่ะ
แจง
ไม่มีการแลกเปลี่ยนทางการค้าใดๆกับหัวข้อที่ส่งอุยกูร์ไปเลยนะคะไม่มีเลยนะคะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวทั้งสิ้นการที่เราจะคุยเรื่องการค้าเราคุยเรื่องการค้าอันนี้มันเป็นเรื่องของคน ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับสินค้านะคะคนไม่ใช่สินค้าไม่ไม่แลกกันแน่นอน
จะมีการชี้แจงกับทางสหรัฐอเมริกายังไงบ้างไหมครับเพราะเขาก็ออกแถลงการณ์ออกมา
คือคือจริงก็ต้องมีการอัปเดตข้อมูลนะคะคือคือทราบว่าหลายๆประเทศเนี่ยติดตามข้อมูลมานะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดที่เราประสานเนี่ยเราประสานอย่าง อย่างจริงจังและเป็นกิจจลักษณะเราไม่ได้พูดกันเล่นๆนะคะทุกอย่างเป็นเรื่องที่จริงจังแล้วก็ตัวดิฉันเองเนี่ยที่ไปเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ไม่พูดออก Public ในตอนแรกเพราะเป็นเรื่องความมั่นคงด้วยเรื่องรัฐบาลด้วยแต่ว่าดิฉัน carry message นี้ ไปเพื่อคุยและเพื่อไปยืนยันรับรองถึงความปลอดภัยนี้นะคะเป็นเรื่องที่รัฐบาล รับทราบแล้วก็ต้องการจะทำให้ปลอดภัย ที่สุด ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าข้อขัดข้องแม้กระทั่งตอนเดินทางหรือทำอะไรที่ ไม่ ไม่เคารพสิทธิของเขาเช่นแบบทำรุนแรงหรืออะไรแบบนี้จี้ไปไม่มี ไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นภาพตั้งแต่ลงเครื่องเลย ก็คือเห็นแล้วว่าเขาได้กลับสู่ครอบครัวเขาจริงๆนะคะแล้วอันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องที่เราลองคิดดูนะคะว่าสมมติเกิดขึ้นในประเทศของเรา เราภาพออกไปทั่วโลกแบบนี้แล้วเนี่ย เรา เราเราเราจะพลิกคำที่สัญญากับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็จะผิดไม่ใช่ผิดแค่กับประเทศเพื่อนบ้านก็จะผิดทั่วโลกก็จะมองเห็นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นดิฉันถึงถึงได้มีความมั่นใจว่าเอ่อเมื่อกลับไปแล้วเนี่ยทางทางจีนก็จะดูแลคนกลุ่มนี้อย่างดีค่ะ
ที่เมื่อวานท่านนายกรัฐมนตรียังยังไม่ยังไม่ยืนยันว่ามีการส่งตัวไปอย่างเช่นตอนเช้าที่มีการถามท่านนายกรัฐมนตรีท่านจะจะ confirm ก่อนไหมคะว่าเขาเดินทางไปถึงจีนอย่างปลอดภัย
จริงๆตอนนั้นนะคะมันเป็นเรื่องของโปรโตคอล ว่าใครออกมาแถลงทางจีนจะพูดก่อนหรือเปล่ามันต้องมีโปรโตคอลแต่การรับรู้รับทราบต้องรับทราบอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าเหมาะสมหรือเปล่าที่จะพูดณตอนนั้นถ้าพูดโดนสัมภาษณ์อยู่ไม่ใช่ออกมาพูดแบบนี้ไม่สามารถอธิบายได้เป็นคนมาเรื่องอภิปรายเรื่องอะไรเมื่อวานนี้ยังเป็นหลาย issue มากๆถ้าดิฉันพูดออกไปสองสามคำแล้ว message มันถูกเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นมันเป็นเรื่องของความมั่นคงมันเป็นเรื่องของประเทศมันไม่สามารถที่จะพูดคำสองคำแล้วเราเดินไปได้มันมันต้องอธิบายอะค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้ถึงได้มีการสัมภาษณ์แบบนี้แต่ว่ารายละเอียดขั้นขั้นตอนการดำเนินงานทั้งหมดเนี่ยก็ทางท่านภูมิธรรมท่านรองภูมิธรรมก็ได้พูดไปไปแล้วด้วยนะคะก็ขอให้ทางนั้นเป็นการรายงานในเรื่องของ process ขั้นตอน ละกันค่ะเพราะเขาเป็นคนติดต่อตรงกับความมั่นคงของจีน
หมายถึงว่าถ้าหลังจากนี้ถ้ามีสื่อไทยอยากจะ ขอไปไปติดตาม
อันนี้ไม่แน่ใจ
ว่าจะอนุญาต
ว่าถ้าเป็นสื่อเนี่ยจะยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะเขาที่คุยกันเนี่ยคือรัฐมนตรีสามารถไปได้นะคะให้เห็นด้วยตัวเองได้เลยนะคะแต่เรื่องสื่ออันนี้ดิฉันไม่ทราบจริงๆต้องลองคุยเรื่องความมั่นคงผ่านว่าเรามันจะ เอ่อมันจะอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบจริงๆลองลองหาข้อมูลก็ได้ค่ะว่าโอเคไหมอืม
จีนได้ชี้แจงละเอียดไหมครับว่าจะจัดการกับคนอุยกูร์อย่างนี้ยังไงจะให้ไปอยู่ในสถานที่ไหนหรือว่าจะมีการรับรองความปลอดภัยยังไงไหมครับ
ตอนที่คุยเขาพูดเขาพูดเลยเขาพูดกับดิฉันเองว่าจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะ back to the society ก็คือกลับเข้าไปสู่สังคมแบบเป็นปกติแล้วก็ที่คุยกันมาก็คือไม่ได้มีการจะเอ่อคือ เขาไม่ได้เป็นอาชญากรรมอ่ะไม่ได้ทำไม่ใช่อาชญากรอ่ะเขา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 ผิดผิดกฎหมาย แล้วก็ถูกกักมาแล้วสิบกว่าปีมันนานมากแล้วว่าเราเราถูกกักสิบกว่าปีนี่มันไม่มันต้องเป็นครามที่ยิ่งใหญ่มากเหมือนกันนะคะซึ่งซึ่งอันนี้มันไม่ได้เป็น ค่ะก็เขาก็เขาก็กลับไปแล้วทางจีนก็พูดเองว่าจะไม่ได้ไม่ได้มีการทำอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมก็ให้กลับไปสู่สังคมสู่ครอบครัวเขาก็ให้ครอบครัวลงมารับเลยแล้วก็ไม่ดิฉันที่เห็นจากรูปก็ไม่มีเรื่องกุญแจมือหรืออะไรเลยใช่ไหมคะไม่มีนะใช่ไหมที่เห็นเห็นข่าว ค่ะ
มีการกล่าวอ้างว่าทางตุรกีจะรับแต่ว่าสุดท้ายมันเกิดเหตุขัดข้อง
ไม่มีประเทศที่สามมา offer ในการจะขอรับตัวอุยกูร์เลยนะคะแต่อย่างประเทศ ที่ที่ complain หรืออะไรไม่ไม่มีใครเสนอมาเลยสักคนเพราะฉะนั้นเนี่ยทางจีนเขายืนยันว่าเป็นคนจีน ประเทศไทยก็ต้องส่งกลับคนจีนประเทศจีนอันนั้นคือหลักปฏิบัติปกติเลยค่ะ